สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ พอดีมา holiday 7 มื้อ มาอยู่นี่กะคลื่นกะมือถือก็บ่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็บ่ค่อยมี เพราะว่ามันติดทะเล ฝั่งน่ะมันติดทะเลแล้วก็ติดภูเขาติดนั่นติดนี่นอกจากสิไปในเมืองที่เขาแบบที่ในเมืองเนี่ยอันนี้คือมาเที่ยวคล้ายๆว่าเป็นหมู่บ้านซะเที่ยวตำบลติดทะเลจั่งซี้นะมันเลยบ่ค่อยมีคลื่น ก็ลงคลิปลงหยังก็บ่มีเวลาได้ตอบเพราะว่า มันบ่มีคลื่นบ่มีหยังสิโดนๆค่อยไปนั่งหม้องที่เขามีสัญญาณ Wi-Fi ค่อยสิลงได้จั่งซี้นะก็บ่สิมา งมแต่ตอบแต่หยังมันก็บ่แม่นเนาะเพราะว่า <laughs> พาลูกพาครอบครัวมาเที่ยวจั่งซี้แม่นบ่ล่ะก็ขอให้เข้าใจกันนะคะ แต่ว่าไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่า คือบ่สอนลูกเว้าหลายๆภาษาแหน่คือเรือนอื่นเพิ่นให้ลูกเว้าภาษาไทยภาษาอีสานภาษาอังกฤษภาษานั้นภาษานี้ได้จั่งซี้นะ กะ มันคนละเรือนแหมจักสิว่าจั่งใดมันคนละหลัง มันบ่คือกัน แต่ว่าคันเพิ่นสอนได้ก็ถือว่าเพิ่นเก่งอีหลี เพิ่นยอมรับว่า เก่งแต่ว่าเจ้าของก็เริ่ม คือว่าล่ะบ่ได้สอนลูกแต่น้อยตั้งแต่ เกิดตั้งแต่หยังเจ้าของก็บ่ค่อยได้เว้า ภาษาไทยกับลูกกะด้อจั่งซี้นะก็เว้าภาษาอังกฤษนี่ล่ะแต่จักสิว่าจั่งใดเพราะว่าแฟนบ่ค่อยได้อยู่บ้านตอนนั้นก็ย้านแต่ห่วงแต่ลูกเว้า ภาษาอังกฤษบ่เก่งเพราะว่าแต่แม่ก็บ่เก่งเพราะว่าแฟนเป็นทหารเรือยามแกออกเรือแกออก ทีละ4-5 เดือนจั่งซี้นะแต่ตอนลูกน้อยๆตั้งแต่คลอดนะบัดเดี๋ยวนี้ก็เลาก็กลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะแต่ว่าลูกก็เข้าโรงเรียนก็เว้าภาษาอังกฤษเก่ง ภาษาไทยเขาก็เว้าได้อยู่แต่ว่าสิให้เขาเว้าเป็นประโยคต่อๆกันยาวๆเขาเว้าบ่ได้ สิให้เขามาเว้านั่นเว้านี่เขา มันใหญ่แล้วแหมค่ะมันเด็กน้อย5 สิ6 ปีแล้วแมทธิวก็7 สิ8 ปีแล้วเขาใหญ่แล้ว เขาก็มีหมู่ของเขาจั่งซี้แล้วแบบว่าแม่เว้าภาษาไทยอยู่แต่ว่าเขาก็ฟังแต่ว่าเขาก็บ่ คือว่าจั่งใดล่ะเขาบ่ได้ยินซุมื้อเขาบ่ได้ฟังซุมื้อ คือเราอะคือแม่เองนี่ ได้ยินภาษาอังกฤษซุมื้อมันก็ช่วยเราเว้าเก่ง ภาษาคำใดใหม่ๆเราก็หัดนำเขาจั่งซี้คือจั่งคือฝรั่งไปอยู่เมืองไทยจั่งซี้เขาก็ได้ยินซุมื้อเขาสิหมั่นแต่ว่าลางบ้านเขาก็เว้ากับลูกเขาตั้งแต่ลูกเขาน้อยๆก็ยอมรับอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่ได้เว้ามันก็เลยได้ส่ำนี้สวัสดีครับขอบคุณค่ะสบายดีไหมครับสบายดีค่ะคิดถึงค่ะจั่งซี้เขาเว้าได้ส่ำนี้แต่สิให้เว้าแบบ กิจวัตรประจำวันเฮ็ดหยังแหน่เขาเว้าบ่ได้ <laughs> แต่อย่าว่าเถาะแต่แม่ก็บ่ได้เว้าไทยกะด้ออยู่มันบ่ค่อยได้พ้อหมู่ คนไทยจั่งซี้แหมค่ะเว้าก็ เว้าแต่ภาษาพื้นบ้านเจ้าของเว้าไทยก็บ่แข็งอยู่จักสิว่าจั่งใดภาษาอังกฤษก็พอส่ำนี้ล่ะค่ะก็บ่ได้ เก่งปานนั้นดอกเพราะว่ามันก็ใหญ่มาแต่เมืองไทยเนาะจนเฒ่าแล้วค่อยได้มานี่ลิ้นมันก็บ่ไปหามันก็บ่คือเด็กน้อยอยู่ดอกค่ะ ก็มาเก่งญ้อนนำลูกนี่ล่ะคือว่าเว้าภาษาอังกฤษได้เรียนนำเขาจั่งซี้เขาเว้าได้บ่ชัดเขาก็สอนจั่งซี้นะเว้ากับเด็กน้อยเขาเว้าช้า จั่งซี้นะก็เลยแบบว่า ที่ว่านำเสนอ YouTube วิดีโอนี่คือว่า ชีวิตประจำวัน ที่เฮาอยู่นี่ เฮ็ดอิหยังแหน่ไปเที่ยวหรือกิจวัตรประจำวันของเด็กน้อยหรือนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่เฮาไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ มันก็เลยแบบ นำเสนอกิจวัตรประจำวันของลูกเขาเฮ็ดอิหยังแหน่กิจวัตร ชีวิตประจำวันของคนเขา มาอยู่ต่างประเทศเขาจั่งใดก็เลย มันก็คนละแบบนะสิ <laughs> คือว่าล่ะลูกเว้าไทยบ่เก่ง เขาจักสิว่าจั่งใดล่ะเขาบ่ค่อยอันนี้ปานใดเราก็บ่ได้เอาเกี่ยวกับแม้แต่พ่อแม้แต่สามีแท้ๆเลาก็บ่ค่อยเลารู้เป็นลางคำ เลาก็บ่ได้นี่กะด้อก็สิเราเว้าไทยกับลูกในบ้านแล้วมันเลาก็สิอึดอัดจั่งซี้นะมันก็ จักสิว่าจั่งใดมันคนละเรือนคนละหลังแหมค่ะเพราะว่า บ้านแต่ละคน ในการดำรงชีวิตมันบ่คือกันลางคนลูกลางคนเขาก็เว้าไทยบ่ได้คือกันล่ะค่ะก็คือกันนี่ล่ะเพราะว่า บ่ได้ว่า ลืมอิหยังเดะ แต่ว่าเราบ่ค่อยได้กลับไปอยู่เมืองไทย เราบ่ได้กลับไปอยู่ จักสิว่าจั่งใดจะอยากให้เข้าใจจักหน่อยนะคะว่า ใช้ชีวิตอยู่นี่ก็เลยมันเขาก็เว้าได้เป็นบางคำยามเขากลับไปเมืองไทยเขาก็พยายามเรียนพยายามนี่แต่ว่าสิให้เขาเว้ามาเว้าอยู่นี่เลยแบบ ได้ยินจากแม่ผู้เดียวมันบ่นี่แต่เดี๋ยวนี้แมทธิวก็เริ่มถามล่ะคำว่าสวัสดีสวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนี่หมายถึงอิหยัง ลูกชายก็พยายามก๊อปปี้ว่าสวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน เขาก็เว้านำก้น เขาก็เว้านี่ว่าแม่เว้าอิหยังจั่งซี้นะเขาก็ถามอยู่ คืออันคันได้ยินบ่อยๆเพราะว่าเราก็บ่ได้เว้าไทยกับไผกะด้อจั่งซี้นะ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเว้าก็เว้ากับทางบ้าน เว้ากับหมู่คนไทยเดี๋ยวนี้ก็แฮ่งบ่ได้พ้อโดนโดน พ้อก็หมายถึงพ้อโดนโดนจักสิว่าจั่งใดค่อยพ้อหมู่คนไทยส่วนมากก็คุยทางเฟซคุยทางโทรศัพท์เฮ็ดธุรกิจส่ำนี้ล่ะค่ะก็บ่ได้ จักสิว่าจั่งใด <laughs> มันแต่ละบ้านบ่คือกันเนาะค่ะเนาะก็เลยว่าขอให้เบิ่งในสิ่งที่นำเสนอ มันต่างกันมันก็เลยบ่ บ้านคนละ บ้านแต่ละหลังมันบ่คือกันในการดำรงชีวิตในการ สอนลูกสอนหยังมันเลยบ่คือกันแหมค่ะก็เลยแบบว่าอยากให้เบิ่งในสิ่งที่นำเสนอ สถานที่ท่องเที่ยว ที่พาไปเบิ่งหม้องหั้นหม้องนี้หรือ กิจวัตรประจำวันของเด็กน้อยว่าเขาเฮ็ดหยังแหน่ เด็กน้อยฝรั่งลูกครึ่งไทย อาจจะมีผสมผสานวัฒนธรรมนิดหน่อยจั่งซี้นะก็บ่ได้นี่กะด้อ ก็เลยอยากฝากว่ามาอธิบายฟังซื่อดอกค่ะว่าเป็นหยังเว้าได้ส่ำใดเว้าได้ส่ำนี้ล่ะเว้าได้นิดหน่อยแต่แม่ก็บ่เก่งดอกค่ะภาษาไทยก็ได้ตกอีสานตกลาวตลอด กลับเมืองไทยก็เสียงในฟิล์มตลอดล่ะค่ะคันหันไปหากับผู้อื่นน่ะเว้าไทยก็แปลว่าให้เกียรติ หันไปหาครอบครัวเจ้าของก็เสียงในฟิล์มตลอด ก็เท่านั้นล่ะค่ะบ่มีหยังหลาย <laughs> เว้าก็หัดเป็นบางคำจักสิว่าจั่งใดคันไปเมืองไทยน่ะเขาก็สิหมั่นดูเขาได้ยินคนไทยเว้าแต่ว่าอยู่นี่แต่แม่ก็บ่ได้เว้าไทยอยู่จักสิว่าจั่งใด <laughs> จักสิเว้ากับลูก ก็เว้าอยู่เว้าอยู่ค่ะเว้าแต่ว่าเราต้องเว้าเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนำกันเพราะว่าเขาใหญ่แล้วก็บ่ได้เว้าตั้งแต่ขวบสองขวบแม้ตั้งแต่หัดเว้าก็บ่ได้เว้ากับลูกทุกอย่างเป็นภาษาไทยจั่งซี้แหมมันจักสิว่าจั่งใดเนาะ โอ้เท่านี้ล่ะค่ะบ่มีหยังหลายดอกอยากเว้าอันนี้ซื่อๆอยากอธิบายสู่ฟังซื่อว่าบ้านแต่ละหลังมันบ่คือกัน ในสิ่งที่เรานำเสนอแต่ละอย่างแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะคะ ก็เลยอยากให้เบิ่งในสิ่งที่แตกต่างดีกว่าเนาะเบิ่งในด้านที่มันแตกต่างกันว่าแต่ละคนดำรงชีวิตมันบ่คือกันนะ บางคนก็อีกแบบหนึ่งเราก็อีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์เดี๋ยวจั่งใดคันมีเวลาก็สิ ตอบอยู่ล่ะค่ะเพราะว่ามันก็หลายบ่มีเวลาอีหลีเพราะว่า ครอบครัวงาน แบ่งเวลายากขอบคุณหลายนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ